เจอทะเลแล้วจ้ะ โอ้ย เมื่อกี้ไป เจอทะเลแล้วค่ะทุกคน ที่มันก็มีแบบนี้แหละทะเลฝรั่ง ทะเลสวีเดน อ๋อ มาข้ามบอกบอกก็ได้เออเสือป่ะปะ ตรงไปตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยมีแค่นี้ทุกคน ถ้าจะไปตรงนี้ก็ตรงนู้นก็ได้ มันมีแค่นี้ โอ้นกกระยาง ผักบุ้งทะเลไหมเนี่ยทุกคน กินได้บ่ สิกินได้บ่เนี่ยกินได้บ่เนี่ยผักแพรวผักแพรวทะเล ผักแพรวค่ะทุกคน เหมือนที่ปลูกที่บ้านเลย มันจะกินได้ไหมเนาะ อืมไม่มีกลิ่นไม่มีสี กินก็ตายไม่กินก็ตายแต่ตรงนั้นมีที่เล่นน้ำป่ะปะ เดินสิดับมาคันโกติตา คล่อง
Mm, här satt jag.
อ๋อมี sitta förut den området den sidan
Kan gå ner här. Så parkera där.
นี่วิวสวยทุกคน เห็นไหมล่ะ เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาไม่ใช่หมู่บ้านเรา เดี๋ยวจะพาไปอยู่ตรงเนิน ที่โป๊ะนั่นนะทุกคนนะ ไปเจอวิวตรงนู้นสวยมากเลยเห็นไหมล่ะ ตรงนี้สวยกว่านะ วิวตรงนี้ก็สวย สองตายายพากันมาเที่ยวทะเล ทะเลสวีเดนไม่มีชายหาดทุกคนทะเลสวีเดนนะ มันจะเป็นทะเลแบบว่า ไม่มีคนเล่นน้ำอ่ะมันไม่ใช่ที่ท่อง มันเป็นที่ท่องเที่ยวนะทุกคนแต่ว่า มันไม่มีเขาเรียกว่าอย่างเนาะ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน มันไม่มี ชายหาด มันเป็นทะเลเฉยๆไม่มีชายหาดอะทุกคน พูดถึงสวัสดีพี่น้อง วันนี้พามาเที่ยวทะเลค่ะทุกคน เราคงเล่นน้ำไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> มันมืด นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่อันนั้นนะ มีแต่เสียงนก มีแต่โขดหินพี่น้องเดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเนาะ พี่มา น้ำทะเลสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยงาม สวยงามสุดๆเลย มีไม้ด้วย พามาเที่ยวทะเลสวยงาม อ่างสีดา คือ มันเป็นหมู่บ้าน มันไม่มีที่อาบแดดทุกคนเจ้าขา สวยงามสุดๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยแต่ยอดโซ่ นี่ค่ะทุกคน อาจจะเหนื่อยหน่อยนะทุกคนเนาะ สวยงามมากเลยค่ะ เพราะว่า มันเป็นทะเล ทะเลสวีเดนไม่มีคนค่ะทุกคนไม่เหมือนทะเลเมืองไทย ทะเลเมืองไทยมันจะมีคนเยอะค่ะทุกคน โอ้ยเดินลำบากมากเลย นี่ค่ะเดินลำบากแต่ว่าก็สวยนะคะทุกคนเนาะ สวยงาม พระเอกหนังค่ะทุกคนพระเอกสรพงษ์ นั่งพงยื่นอยู่พี่น้อง พี่น้องพามาดูแอ่งหินสวยงามมากเลยค่ะ หินเนี่ยทุกคนเนาะมีน้ำขังแล้วมันเป็นสีสวยมากเลย ออกสีน้ำตาล ออกสีอะไรเหมือนภาพวาดเลยทุกคนเหมือนเหมือน เซรามิกอะไรเขาเรียกอะไรนะ สีสันสวยงามค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีนะเป็นทะเลหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลนะทุกคนเนาะ พี่น้องก็เห็นทะเลนะพี่ตาจะพาดูเนาะ ตรงนี้สวยงามบรรยากาศ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน มีแต่นกนางนวลนกนางแอ่น ขี้นกเยอะมากเลย นี่ค่ะ น่าจะมีหอยนะ น่าจะมีหอยนะมีกุ้งนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ สวยไหมพี่น้อง นี่บ้านฝรั่งนะคะทุกคนนะ มันมันก็เป็นแบบนี้เองทุกคน ทะเลฝรั่งมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนเนาะไม่เหมือนคนอื่นเลย ไม่เหมือนประเทศอื่นเลย นี่ค่ะสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวพี่ตาจะพาหมุนนะทุกคนเนาะสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เรายังไม่ถึงที่พักนะคะทุกคนเนาะแต่มา ที่พักมาอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ แต่ยังไม่ถึงเวลาจะเข้าพักค่ะทุกคนเนาะ มันเป็นบ้านเป็นหลัง บ้านก็มาทำรีสอร์ทรีสอร์ทประมาณนั้นนะสวยงาม อันนี้บ้านคนอื่นเขาทุกคนแต่ไม่ใช่บ้านเรา นี่ค่ะ พี่ตาพาโทนะคะวันนี้นะพาโททะเลทุกคน เราเราก็จะไม่พูดอะไรมากเนาะ นี่ค่ะเขาเขียนไป สวยงาม เอของ ไม่ใช่ภาคใต้เนาะ เป็นภาคภาคกลางหรือภาคอะไรเนี่ยทุกคนจ้ะ เราจะพามาเที่ยวเนาะโอ้ยโรแมนติก มันก็ไม่ใช่ว่า ทะเลสวีเดน มันไม่มีชายหาด ไม่มีหาดทราย ไม่มีที่เล่นน้ำเท่าไหร่ทุกคน มันเป็น เขาไม่ทำ เหมือนบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ เขาไม่ได้เปิดเปิดให้เหมือนบ้านเราเท่าไหร่ทุกคนจ๋า ก็ไม่ได้เปิด นี่เหมือนของเราเท่าไหร่ทุกคน มีแต่โขดหินอ่ะพี่น้องซ้ายขวามีแต่โขดหินหมดเลยพี่น้องเห็นไหมล่ะ โขดหินเต็มไปหมดเลย ตรงนู้นก็มีคนสองคนตรงนู้นนะฝั่งตรงนู้นนะ บ้านหลังสีขาวนู่นนะทุกคน บ้านหลังสีขาวอยู่ไหนเจ้า เป็น หาไม่เจอบ้านหลังสีขาวอยู่ไหน อ๋อบ้านหลังสีขาวอยู่ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้นเห็นนะพี่น้องนะ มันไม่มี มันไม่มีอีสั่งพี่น้อง มืดไหมพี่น้องมืดก็ อย่าว่าพี่อย่าว่ากันเนาะ แสงมันแสงมันไม่มีเท่าไหร่ทุกคน ปล่อยสามีอยู่นู้นพี่ตามมาแลดอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมล่ะ สวยอยู่พี่น้อง เหนือโขดหินยังมีอ่างน้ำนะมีต้นหญ้าต้นต้นกกต้นกก ต้นต้นปอนะต้นอะไรไม่รู้นะพี่น้องเราเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ มีต้นสนอยู่บนตามต้นนี้นะ พามาเที่ยวทะเลทะเลจริงๆเค็มเหมือนบ้านเรา แดดมาแล้วบรรยากาศอึมครึมวันนี้ บรรยากาศอึมครึม นั่น บรรยากาศดีมากเลย ดีที่ไหนได้มืดจะตายฮะ <laughs> บรรยากาศมืดมืดพี่น้องเห็นไหมเห็นก้อนหินพี่น้อง เห็นก้อนหินนะทะเลเห็นทะเล ทะเล ทะเลทะเล คนมาแล้วทุกคน ปีนเขาแล้วใจสั่นไปหมดเลยทุกคน ใจเต้นตุ๊ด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  นี่ค่ะท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟาก นี่ค่ะทุกคนจ๋า พวกนี้เราจะข้าม เข้าไปเรือนะเราไม่ได้ข้ามฟากนะทุกคนเนาะ เราจะไปเที่ยวบนเรือแล้วก็กลับ แต่เรานอนฝั่งฝั่งนี้นะแต่เราไม่ได้ข้ามไปฟินแลนด์นะ เดี๋ยวเราอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งของ ตะเข็บอีกที่ของฟินแลนด์นะครับเพราะติดกับฟินแลนด์นะครับทุกคนเนาะ เรือตกปลาเขาว่านะ นี่ค่ะ เป็นต้นอันนั้นไหมทุกคน ธูปฤาษีนะธูปฤาษีเนาะ ใช่นะพี่คนทุกคนเนาะแต่เขากินกันนะทุกคนเนาะ อันนี้เขากินกันนะเขากินหน่อมันนะไหน เดี๋ยวเขากินกันอยู่นะ ทุกคนรูปฤาษี โอ้ย หมู่บ้านเราก็สวยอยู่เนอะบ้าบาบก็ น่ามีคนอยู่ตรงนู้นเลยที่น้อง บนเขานั่นหลายคนอยู่นะ มันไกลเกินนะซูมไม่เจอนะทุกคนนะ